สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้ครับผม นี่ดูแวบๆก่อนนะครับผม สีเทา Contemporary Style ของเราครับผม หลังนี้นี่ครับบอกไว้ก่อน ไม่รู้ว่าอยู่กลางทุ่งนาหรือป่าข้าวโพดกันแน่นะครับผมให้ดูเลยครับ360 องศาครับ นี่ครับ ผมเองก็ยืนอยู่ใต้ต้นไม้นี่นะครับ สู้แดดไม่ไหวครับ หลังจาก ฝน ผ่านไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้วครับ ชุ่มชื้นครับนี่ครับนี่อันนี้ป่าข้าวโพดนะครับผม แล้วอย่างนี้ปลูกข้าวโพดกันในทุ่งนานี่นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวกัน นี่ครับแต่มาดูครับ Contemporary Style ของเราครับผม3ห้องนอนครับผม2ห้องน้ำนะครับ หลังนี้ สร้างที่บ้านระโยงนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยครับผม สนใจสร้างบ้านครับติดต่อเราได้เลยครับ 063-789-9666 นะครับท่านผู้ชม ID Line ก็ 063-789-9666 เช่นกันนะครับนี่ ครับดูข้างหน้าก่อนนะครับผม แวบๆผสมกับบรรยากาศแถวนี้นะครับลมเย็นสบายครับผม นี่ครับนี่ลมเย็นสบายมากครับ นี่ครับ ดูเล่นๆชิวๆครับ ราคาสร้างหลังนี้ก็2 ล้านต้นๆนะครับ 2,050,000 บาทนะครับหลังนี้ นี่ครับ เดี๋ยววันหลังจะพาผู้ชมเข้าไปชมข้างในครับช่วงนี้งานสีเพิ่งเห็นรูปร่างขึ้นมานะครับสีออกโทนเทาครับ หลังคาก็โทนเทาครับผม เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับหลังนี้เป็นบ้านชั้นครึ่งครับภายในก็ยังไม่ได้ ใส่ประตูหน้าต่างนะครับผม ไฟเราก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เลยให้ดูแต่ภายนอกครับผม ดูกันเป็นไอเดียครับ เห็นแวบๆเอามายั่วกันครับพี่น้องครับ สำหรับท่านผู้ชมครับที่เข้ามาใหม่นะครับ รบกวน กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปของเราคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับท่านผู้ชมครับ ใคร สนใจหรือยังไงก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับสวยไม่สวย สอบถามนู่นนี่นั่นได้นะครับหลังนี้ก็ อีกหนึ่งผลงานของเรานะครับผม นี่ครับให้ดู นี่เลย ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับเราใช้กล้องนะครับกล้องโทรศัพท์นะครับนี่ ไม่ใช่โดรนมาถ่ายครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวไปใกล้อีกนิดนึงนะครับ แดดร้อนเหลือเกินครับสู้แดดไม่ไหวครับ แต่ก็ดีนะครับเดี๋ยวโควิดมันจะตายก่อนเรา นี่ครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาใกล้ๆแล้วนี่ครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาจริงๆนะครับนี่ครับดูวิวครับ ทุ่งนาครับทุ่งนาแบบนี่ครับโอ้โหแบบ ไม่มีบ้านคนในละแวกนี้เลยนะครับ เป็นบ้านของฝรั่งนะครับ เขาบอกอยากมา slow life แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ครับไม่ค่อย อยู่ใกล้คนครับ นี่ครับ ทุ่งนาครับ ทุ่งนาครับด้านหลังนั้นคือนู่นครับป่าข้าวโพดนะครับ เห็นเหลืองๆนั่นครับข้าวโพดใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับผม นี่ครับ ยังไงถ้าหลังนี้เสร็จนะครับท่านผู้ชม เราจะมารีวิวให้ชมกันแบบทุกห้องทุกสัดส่วน ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ